ญาตเลยค่ะ หนูหนูแนะนำตัวก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะ
ได้เลยค่ะ
ขอแป๊บ
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ต้องให้ใครถามก็ได้หนูพูดไปเลยว่าหนูแสดงอะไรแล้วก็มาร่วมงานนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ได้ค่ะ
แนะนำตัวก่อนน้องฝ้าย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อตุ๊กตาค่ะ เป็นเอ่อน้องฝ้ายจากสืบสันดานนะคะ วันนี้นะคะมาร่วมงานเพราะว่าตุ๊กตาก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเอ่ออนิเมะหรือว่าแอนิเมชันมากๆเลยค่ะ แล้วปกติเนี่ยก็ได้ดูแอนิเมชันของจีนแล้วก็ซีรีส์ของจีนก็คือเป็นแฟนคลับมากๆ แล้ววันนี้ก็คือได้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ก็ดีใจมากๆ เพราะว่ารอดูตั้งแต่ภาคหนึ่งตั้งแต่ สองพันสิบเก้า เลย แล้วพอมาวันนี้ก็โอ้ภาคสองมาแล้วก็คือตื่นเต้นที่จะได้ดูมากๆค่ะ ค่ะ
ชอบตัวละคร
แน่นอนว่าต้องชอบนาจาค่ะเพราะตุ๊กตาชอบแบบนิสัยแบบกวนๆของน้องอะไรเงี้ยซนๆน่ารักมากๆค่ะ
คิดว่าแอนิเมชันของจีนแบบมีความพิเศษ
โหต้องบอกว่าแอนิเมชันของจีนตุ๊กตารู้สึกว่ามันแบบมัน worldwide มากอะค่ะทำออกมาได้ดีมากทั้งงานภาพงานเสียงแล้วก็storyline คือมันแบบดูแล้วไม่เบื่อเป็นแบบขนาดภาคหนึ่งอะเกือบสองชั่วโมงเหมือนกัน ก็ดูแล้วไม่เบื่อเลย แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากดูอีก แล้วพอวันนี้มาก็ถือว่า รอคอยมานานมากๆเหมือนกันค่ะ
ความพูดจริงแต่ว่าดังมากดังในโซเชียลจีนอยากอยากให้แบบว่าลองพูดดังแบบ
ยังไงคะ
เอ่อ天雷滚滚，我好害怕，
天雷滚滚我好害怕害怕
害怕。
害怕โอเคหนึ่งสองสาม天雷滚滚我好害怕ดีไหมคะ
อ่าขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานตุ๊กตาด้วยนะคะ ปีนี้จะมีภาพยนตร์กำลังจะเข้าโรงแล้วสุสานคนเป็น แล้วก็อ่าซีรีส์ทาง จี เอ็ม เอ็ม ชื่อ Break Up Service ค่ะ ใกล้มาแล้วเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
สแกนตรงไหน
เขาแจงหนมที่ไหนอ่ะ แจงหนมที่ไหนอ่ะ แจงหนมที่ไหน
อีกประมาณกี่นาทีคะ
ไป
ตอนนี้กี่โมงแล้ว